กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 รายการต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เราจะได้เห็นการร่วมแรงร่วมใจของคนไทยทุกคนนะคะที่พร้อมจะช่วยเหลือกันให้ก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปให้ได้ค่ะหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะที่พร้อมร่วมแรงร่วมใจอย่างแข็งขันเลยล่ะค่ะที่จะให้ทุกๆคนนั้นก้าวผ่านสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นจะมีรายละเอียดความน่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะติดตามได้จากรายงานพิเศษเลยค่ะ
กว่า 2 ปี ที่คนไทยทุกคนต้องเผชิญกับสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ช่วงเวลาแห่งความยากลำบากในการดำรงชีวิต กิจการหลายแห่งต้องปิดตัวลง ไม่สามารถดำเนินต่อได้ หลายฝ่ายต้องร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือคนไทยให้ก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกัน หนึ่งในปัจจัยสำคัญคือความพร้อมในการรับมือกับการแพร่ระบาดที่กระจายเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะเครื่องมือทางการแพทย์ โรงพยาบาล และยาที่ใช้รักษาผู้ป่วย ปตท.ภายใต้การนำของนายอัครพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เร่งช่วยคนไทยทุกคนอย่างเต็มความสามารถในทุกมิติ เพื่อก้าวผ่านสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ผ่านโครงการลมหายใจเดียวกัน ทั้งการจัดตั้งหน่วยคัดกรอง โรงพยาบาลสนามครบวงจร มอบยาเรมเดซิเวียร์นำเข้าจากต่างประเทศให้กับรัฐบาล เพื่อใช้กับผู้ป่วยโควิด -19 ที่ไม่สามารถใช้ยาฟาวิพิราเวียได้ โดยเฉพาะผู้ป่วยตั้งครรภ์ที่มีภาวะปอดอักเสบ และยังเตรียมจัดหายาเพิ่มเติมเพื่อรองรับความต้องการในอนาคต พร้อมทั้งจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยเฉพาะเครื่องช่วยหายใจ ให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกัน ยังได้ช่วยเหลือประชาชนอย่างรอบด้าน ทั้งการมอบอาหาร น้ำดื่ม แก่โรงพยาบาลสนาม กทม.และบุคลากรทางการแพทย์ มอบถุงยังชีพให้กับประชาชนในหลายพื้นที่ รวมทั้งรับซื้อสินค้าวิสาหกิจชุมชน จากโครงการชุมชนยิ้มได้ เพื่อช่วยภาคเกษตรกร พร้อมส่งมอบให้กับประชาชนที่มาฉีดวัคซีน และบุคลากรทางการแพทย์ เป็นการขอบคุณในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ร่วมกัน ขณะเดียวกัน ปตท.ยังได้ร่วมกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ สร้างระบบสุขภาพและความมั่นคงทางสาธารณสุขที่จำเป็นแก่ประเทศ ในการจัดหาและนำเข้าวัคซีนเพื่อเพิ่มทางเลือกให้แก่ประชาชน โดยช่วยสนับสนุนบริหารการกระจายวัคซีนให้เร็วที่สุด โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการ ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญที่จะขับเคลื่อนต่อลมหายใจเศรษฐกิจของประเทศ ให้ฟื้นตัวโดยเร็ว และเพิ่มขีดความสามารถให้ประชาชนทุกระดับได้กลับไปดำเนินชีวิตวิถีใหม่ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้เดินหน้าต่อไปได้อย่างยั่งยืน
มีกันและกัน เธอมีฉัน ฉันมีเธอ อยู่ข้างกันเป็นนิรันดร์ขออย่าทิ้งความฝัน เราจะอยู่ด้วยกัน เธอจ๋า
บริษัทปตท.จำกัดมหาชนยังได้ดูแลกลุ่มผู้ป่วยโควิดครบวงจรเพื่อร่วมแก้ไขปัญหาวิกฤตเร่งด่วนของประเทศมุ่งเน้นการตรวจเร็วแยกเร็วรักษาเร็วโดยร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและพันธมิตรทางการแพทย์ในการเพิ่มการตรวจคัดกรองเชิงรุกเพื่อคัดแยกผู้ป่วยติดเชื้อการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อที่ดูแลตนเองเบื้องต้นที่บ้านหรือในชุมชน และยังได้มอบกล่องพลังใจคนไทยไม่ทิ้งกันที่ประกอบด้วยอุปกรณ์ยาและของใช้ที่จำเป็นเช่นเครื่องวัดออกซิเจนปลอดวัดไข้หน้ากากอนามัยสเปรย์แอลกอฮอล์ยาฟาวิพิราเวียหรือฟ้าทลายโจรซึ่งแพทย์จะพิจารณาตามอาการยาพาราเซตามอลยาแก้ไอพร้อมระบบติดตามอาการทางไกลรวมทั้งเร่งจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในระดับสีเขียวระดับสีเหลืองและจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ICU รองรับผู้ป่วยขั้นวิกฤตระดับสีแดงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร บริษัทปตท.จำกัดมหาชนยังได้ใช้จุดแข็งในการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเพื่อให้ทุกคนก้าวผ่านสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 อย่างปลอดภัยที่สุดเช่นการสนับสนุนหุ่นยนต์คาร่าเพื่อช่วยบุคลากรทางการแพทย์ในการส่งอุปกรณ์อาหารแก่ผู้ป่วยการผลิตหมวกอัดอากาศความดันบวก PAPR ชุดป้องกันการติดเชื้อ PE กล่าว โครงการลมหายใจเดียวกันของกลุ่มบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเดินหน้าให้ความช่วยเหลือประชาชนคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 มาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดควบคู่กับการทำงานที่ให้ความสำคัญในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนใส่ใจสังคมตามเจตนารมณ์สำคัญของกลุ่มบริษัทปตท.จำกัดมหาชนที่พร้อมเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
ลุกขึ้นเถิดนา เก็บความล้าเรื่องกวนใจไว้ข้างหลัง
เราจะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกัน
เรามีฝันเรื่องเดียวกัน
เพราะเราเชื่อว่า ทุกคนมีลมหายใจเดียวกัน
ส่งความรักไปถึงกัน เธอจ๋า
และปตทนะคะถือเป็นองค์กรที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจและค่ะที่จะช่วยให้คนไทยนั้นสามารถก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปอย่างเข้มแข็งนะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจในการลงทุนกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร